เบลาคูเกอร์กันดั้มพรีเมียมนั่นเองนะครับ เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ตัวเริ่มเราใส่เบลาจังเกอร์และ1ใบครับผม แล้วก็คีย์เราใส่เป็นคีย์ของสตาร์เบลาคูเกอร์นะครับ2ใบเอามาหงาย dam ได้นั่นเองดอพีจีใส่มา4ใบครับผม แล้วก็คีย์ทิ้งไซส์ใส่มา3ใบครับ front text ใส่มา2ใบทำไมถึงใส่ front เพราะว่า deck บลาคูเกอร์เนี่ยบางทีมันตกแค่ ฝั่งตรงข้ามตก trig เดียวมันก็เหงาแล้วตก trig 2 trig มันหยุดเลยนะ2 trig อะ deck มันหยุดเลยการใส่ front มาช่วยแถวหน้าปัดหมื่นด้วยมันเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่ามันมีตัวแบก trig ตัวหนึ่งอยู่นั่นเอง ตัวมันมีตัวสว่านแบก trig อยู่นะแล้วมี front ไว้ช่วยก็ดีหน่อยนะครับผมคิวเกต3ใส่มา4ใบครับโอเวอร์ทิเกอร์ดักเวด้าใส่มา1ใบครับผมตัวปลดเบรกใส่มา3ใบครับตัวนี้เอามาหงาย dam soul charge ได้แถมได้ soul จั่วนั่นเองครับ deck นี้ค่อนข้างใช้ soul พอสมควร จริงๆไม่ค่อยหรอกแต่ว่าตัวสว่านค่อนข้างใช้เยอะก็เลยใช้นิดนึงนะใส่มา3ใบครับผมตัวนี้เมื่อมัน boost soul blast 2หงาย dam ได้นะครับก็คือเอา soul มาทำอะไรก็ใช้กับตัวนี้เนี่ยบางทีใช้กับตัวสว่านด้วยนะครับผม dam ก็ใช้กับตัวสว่านเหมือนกัน deck นี้ตัวสว่านไม่มีขี้แตกนะครับเหงาพอสมควร ใส่เป็นตัวนี้ผมบาลาเพนเซอร์ครับ4ใบเอามาหาบลาคูเกอร์ได้เองนะครับผม ใส่เป็นสว่าน4ใบผมเมื่อ van ตีครับ counter blast 1 soul blast 1ครับผมตัวนี้จะจับลุกตัวเองครับบวก2,000ก็ deck นี้ van จะตีมันออก4รอบนะครับก็คือโห3-4รอบคือลูกนี้ลุก5ตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมลุก5ตัวเลยลุก5รอบครับผมประมาณนี้ ใส่เป็นเบลาคูเกอร์ครับธรรมดา4ใบครับผมเมื่อลงช่อง van counter blast 1หาเปิด7หาเบลาคูเกอร์ได้เองนะครับผม แล้วก็เทคช่องเลครับตีเสร็จยัด soul จั่วนั่นเองโคตรดีเลยนั่นเองนะครับผม ใส่เป็นตัวนี้ของคูแฮงครับใส่มา3ใบเพราะว่าเอามาลุกตัวไหนลุกตัวนี้นั่นเองลุกตัวแบกที่ของเรานั่นเองนะครับผม ใส่เป็นบลาคูเกอร์เกรด3ตัวถูกไล่ทับนะ counter blast 1แล้วก็ลุก rear guard 4ใบนะครับที่ติดชื่อบลาวบอกเลยว่าเล่นกับตัวจัมในตัวสไตล์เนี่ยค่อนข้างแรงมากเลยเอฟเฟกต์ค่อนข้างแรงมากแต่ตก trig ก็หยุดเหมือนกันนะครับผม deck นี้มันตก trig หยุดบ่อยมากนะครับสำหรับ deck นี้ผมที่ผมเจอนะ แล้วก็ใส่เป็นสเทิร์นนะ4ใบใส่เป็นกาแล็กซี่ก็4ใบประมาณนี้สำหรับตัวธรรมดานะครับและก็สำหรับจีเนี่ยใส่เป็นบาซ่าเบลาคูเกอร์ทั้งหมด3ใบนั่นเองนะครับผมใส่เป็นซอนนี่เบลาคูเกอร์2ใบครับใส่ทรีบิวมา1ใบเอามายิงคอนโนลี่ได้แน่ๆครับ deck นี้ไม่มี deck นี้เจอคอนโนลี่แล้วเหงามากใส่มาสักใบเถอะครับผมขอละ ใส่มาเป็นบัตเตอร์2ใบบางทีได้ใช้บางทีก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ใส่เป็นตัวของซีลอสปลอม1ใบครับเอามาหงาย G ฟรีนั่นเองไม่ใช่หงาย G ฟรีเรียกว่า stride ฟรีนะครับผมฟรีๆเลย ใส่เป็นวิกเตอร์1ใบเฟเวอริตแชมป์ยังไงก็ต้องใส่จริงเฟเวอริตแชมป์ไม่ใส่ไม่ได้นะมันตัวปิดเกมจริงๆครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ใส่เป็น G หงาย G 1ใบนะครับผม G การ์ดใส่เป็น G การ์ดตัวนี้ผมไม่มี dam หงายใช่ไหมหงาย dam 2ไม่มี soul ใช่ไหม soul charge 2นะครับผมแล้วก็ใส่เป็นตัวนี้ผมเอามาหงาย dam ได้แล้วหงาย circle ก็ได้ครับเจอลิงก์อะไรเงี้ยก็สบายหน่อยใส่มา3ใบเลยตัวเก่งครับตัวดีตัวดี ก็จะเป็นประมาณนี้ของสไลด์ของเบลาคูเกอร์พรีเมียมนั่นเองนะครับผม